ไปไปกินน้ำแม่ไป ไปลัดมาลัดมาลัดลัด ลัดลูกพี่ มาติดต่อสาวให้ได้ไปตลาดที่นั่นบ่ได้ โอ้ยนั่นน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้เช้าวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกห้า ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาสำรวจเบิ่งราคางัวน้ำกันนะครับว่าบรรยากาศการซื้อขายที่คึกคักบ่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ พ่อสุดใจสวัสดีครับ เมื่อนี้พ่อเอางัวมาเปิดน้ำเขาเนาะมื่อน่ะเนาะ เป็นบักคู่ ได้อีกเดือนนะพ่อ ปีกว่าอืม อันนี้พ่อรับประกันนะพ่อเนาะ บ่มีตำหนิ พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่นะครับ สองหมื่นหกพัน ต่อรองได้เป็นหัวผูเลยครับเด้อ หัวผูน้อย ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อสุดใจแล้วครับ พ่อขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ครับ
สองห้า สองห้าแปดแล้ว
ครับ
สามสองสามเก้าครับ
พ่อสุดใจนะครับเนาะเราเป็นเจ้าของตลาดนัดบ้านหนองขามเลยครับเด้อเอาพ่อแหนหมานนะพ่อเด้อครับผมมาขอบคุณหลายคุณพ่อครับสวัสดีครับ พ่อบุญถึงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีเมื่อนี้ได้อะไรมาโชว์พี่น้องนะครับ
เออได้แม่ลูกชาโลเล่มาโคมหนึ่งครับผม
โอ้ได้เล่มาเมื่อเนาะ
ครับผม
อืม
อ่าราคาเปิดไว้หาสิบหาครับผม
ห้าสิบห้านี่ราคาคาวา
ราคาว่าครับผมรับประกัน
ลูกนี่ ลูกนี่ลูกสาวลูกสายครับ
ลูกสาวครับผมเป็นลูกสาวครับ
โอ้ลูกสาว วันนี้เราได้เล่มาเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
มาผมหนึ่ง
เป็นงัวลูกสองครับยังยังสดดีครับผม
โอ้ยังสุดของเราอยู่ครับ
ครับผมเป็นลูกสองตัวนี้แหละครับ
บ่มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
ครับผมมีตำหนิครับรับประกันให้เลย
ครับผมอืม ห้อยว่าเท่าไหร่ก็เนี่ยห้าเท่าไหร่ก็
หามื่นหาครับผม
ห้าสิบห้า
ครับผม
ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจได้เล่ไปไว้ก็ค่อยโทรหาห้อยบุญถึงห้อยขอเบอร์ครับผม
ครับผม อ่าศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับผมห้อยบุญถึงครับผม
ครับ ห้อยบุญถึงเนาะให้มันมาได้ห้อยเด้อปีนี้เด้อเอาเอาให้โชคดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับผม ครับครับครับสวัสดีครับผม
ครับครับ
กำลังมาถ่ายเดินก็ให้ไอ้ตัวใหญ่เท่าไหร่
นี่ตัวใหญ่เอา เออเอาต่อยตัวนั้นลูก
เออเดี๋ยวลุงซื้อให้เลยครับเท่าไหร่
เบิ่งตัวละก็ต่อได้อยู่
รอบหลังไปได้ปะถามลุงซื้อทั้งสองตัวเลย รอบสี่หมื่นน่ะนะ
ห้อยมิ้นสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้เอาหัวมาตัวนึงเนาะ
จ้าเอามาตัวเดิม
แม่แม่สาวบ่ครับนะ
จ้าสาวความผสมจ้ะ
เราท้องผสมอืม
สูงประมาณร้อยสี่สิบแน่ๆจ้ะ
ห้อยรับประกันเนาะ
จ้ารับประกันตำหนิจ้ะ
อีนางนี่ห้อยว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้สามสิบเก้าจ้ะ
สามสิบเก้าราคาว่า
จ้า
ถ้าพี่น้องสนใจก็ต่อรองได้เนาะ
จ้า
ขอเบอร์ติดต่อนะครับห้อย
ศูนย์หกห้าสี่หนึ่งสามห้าสามศูนย์เก้าจ้ะ
ห้อยมินนะครับเนาะจากแก้งสนามนาง
จ้า จ้า
ให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับครับ ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เมื่อนี้นำงัวมาแม่สาวหนึงนะกับโคมหนึงเนาะ
ครับ แม่สาวก็แม่ลูกครับ
อ่าแม่สาวสีแดงนี่ก่อน
ครับ
อีนางนี่เด็กเดือนแล้วครับนะ
งวดที่บ่สองปีแล้วสิครับ
โอ้สองปีห้อยรับประกันนะครับเนาะ
กะ
แต่ว่าตอนนี้ท้องยังไม่ได้ทับ
บอบอครับ มันเป็นงัวสาว
อืมท้องว่างอยู่
มันเป็นงัวสาวมันก็ตำหนิมันก็คือท้องด่างกับหีด่างนี่แหละครับ
อ่าอ่านี่คือตำหนิเขา
ครับ คือขาทกขาเทื่อมลูกคางเขารับประกันให้
ครับเขานี่ไม่ได้กำเนิดบ่หรือว่าแต่งให้แล้ว
ครับครับมันดีเฮ็ดเขาอยู่หรอกครับงัวซื้อมาคือกัน
อ๋อหัวน้ำเขา
ครับ
ห้อยเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวน่ะ
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าราคาว่า
ครับ
อืม
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้อันนี้คือแม่สาวตัวแรกของเราด้วยครับเด้อส่วนตัวที่สองนี่คือแม่ขาว
ครับแม่ขาวงัวลูกแรก
แม่ขาวลูกแรกลูกเขานี่เป็นแบบคู่เนาะ
ครับลูกปู่ลูกจ้างเกิดห้าร้อยครับ
ลูกนี่พอจ้างทับห้าร้อย
มันเป็นลูกคุ้มบะคุ้มโต
อืมพอใช้ได้นั่นละ
ครับ
อ๋อครับ
เป็นงัวลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกสองเดือนกว่าเปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
อันนี้เก้าสิบห้าเนาะ
ครับต่อรองได้รับประกันตำหนิสุแนว
การราคาว่า ครับผม
แม่ลูก
ห้อยขอเบอร์ติดต่อเนี่ย
เบอร์ติดต่อศูนย์แปดแปด
ครับ
สามห้าแปด
ครับ
ห้าห้าหนึ่งสี่ครับห้อยย่าครับ
มาจากใส่ครับห้อย
อยู่แก่งสนามนั่งนี่แหละครับ
อ๋อเอาให้มันหมานนะห้อยเด้อให้เลยปล่อยเร็วๆ
ครับครับผม ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราเด้อครับ ห้อยบัดดีครับ
ครับผมสวัสดีครับเสียรูปหล่อครับ
มื้อนี้เอางัวมาอีกหนึ่งคมกับหนึ่งบาวเนาะ
ครับผมครับผมนี่แม่กินนมนี่แม่ลูกผมนี่ครับ
อ้าว ลูกเขานี่บักผูบ่เนี่ยกินนมอยู่นะ
ตัวผู้ครับตัวผู้
บักผูเนาะเอ๊ะของห้อยนี่เขาเอิ้นงัวอย่างนี้ครับนะ
โอ้ยจากกระโดดไก่ไก่กระโดนอยู่
ไทย ไทยกลางบ่
กับมีน้ำไตอยู่
เนาะ
ครับครับให้ลูกดีดีเดี๋ยวคุณหมอ
อืม โอ้แม่นอยู่ครับเนื้อหนังลูกเขาเขาทาอยู่
ถือใช่ไหมนี่ไหม
ว่าเท่าไหร่ครับครบนะ
แม่ลูกเสี่ยวสามสิบแปดเจ็ดร้อยหนึ่งไหม
ราคาว่า
ครับแม่กับลูกไหม
ได้ได้สองตัว
เออท้องแล้วอีกสามเดือนกว่าครับ
เอาท้องแล้ว
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
อ๋อครับ ครบนี่เราว่าสามสิบแปดเท่าไหร่ก็ครับ
สามสิบแปดเจ็ดร้อยครับ
สามแปดกับเจ็ดร้อย
ก็ได้แน่หนึ่งอยู่ค่ากาแฟ
ครับ อืมเอาส่วนบักเบ้าด้วยนะครับ
โอ้บางนั้นยี่สิบสี่ห้าร้อยครับยี่สิบสี่ห้าร้อย
บักเบ้าในยี่สิบสี่ห้าร้อยได้ครับเด้อนะ
บักรอนะครับ
ครับ อันนั้นที่ลูกผสมเนาะ
ครับลูกผสมแม่ไงอ่างไง
อ่าตัวบักห้องกันนะครับ
ครับครับ
ยี่สิบสี่กับห้าร้อย
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อครับห้อย
โอ้เบอร์ศูนย์แปดสองหนึ่งสามสี่เก้าศูนย์เก้าแปดครับผม
ครับ ห้อยวงเดือนนะครับ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเรา
ได้ทุกเวลาครับนอนหลับอยู่กับลูกบ้านรับโทรศัพท์ครับ
ครับครับเอาให้ได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อ
ครับครับขอบคุณมากๆโชคดีนะครับ
ครับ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  ครับครับ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เอางัวมาหลายนะมื้อนี้เนาะสวนมากมีแต่เป็นแม่นางของเจ้าอ่ะ
จ้ะพอได้อยู่หลายอยู่ อันนี้แม่นางค่ะ ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวผู้
ฟังนี่ตัวผู้
น้อยจ้ะ
อ่าเอาเอาฟังแม่นางนี่ก่อน
แม่นางกับร้านละสองหมื่นกว่า
เออเริ่มต้นเนี่ยสองหมื่นกว่า
แม่นค่ะ
เออสูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดที่นี่สองหมื่นเจ็ด
ต่ำสุดได้ครับ
ต่ำสุดกับสองหมื่นสองห้าร้อย
อ๋อเป็นงัว เนาะเป็นงัวผู้รับผู้เริ่มต้น
ถ้า จ้ะ ถ้าสมมุติว่ามันก็เขา ต่อรองกันได้อยู่ดอกค่ะถ้ามักน้ำกันแม่นค่ะ
เออราคามิตรภาพเนาะเป็นงัวบ้านๆ
จ้ะ
ครับของเขาเนี่ยเขาเอิ้นไทยอย่างเหรอ
เขากลางๆไทยไทยใหญ่ไทยบามันไปจังซั่นจ้ะ
ไทยกลางบ่ไทยลูกผสมเนาะ
ลูกผสมแม่น
ครับลูกผสม
คันมันแพงเขาก็แพงเขาก็ซื้อ
ราคาพอฟังของเราด้วยครับเด้อ
หนาซาใหญ่ซื้อควายซื้อหัวจ่อยไปซื้อ
ราคาให้คนจับต้องได้
ครับ
ใหญ่ยาก
อืมเขาทางเราอยู่ครับเนี่ย
ความหล่อความสวยสะดุดตา
เขาทางเราอยู่ห้อยรับประกันเนาะห้อยเนาะ
ต่อรองกันได้สนใจ ค่ะ
รับประกันขาทุกขาทอน
แม่นค่ะ รับประกันค่ะ
ครับส่วนฟังทั้งนี้เป็นบักผู้
เป็นตัวผู้สำหรับผู้คนอยากเอาไปขุนแม่นค่ะ
เอาไปขุน เอาเป็นหัวขุนครับ
ราคาก็ย่อมเยาหมื่นกว่า
ราคาต่ำสุดเท่าใดห้อยว่าไว้ในรูปถึงรถนะ
หมื่นหกค่ะ
หมื่นหกสูงสุดได้ครับ
สูงสุดก็อยู่ที่หมื่นเก้าห้าร้อย
อ๋อเป็นหัวผูนะครับเด้อ ครับ ห้อยขอเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์เก้าหกค่ะ
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
สามสี่สามห้าจ้ะ
ห้อย
ห้อยสมานจ้ะ
จากบ้านข่าวนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เออให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อให้มันมานครับผมครับครับครับ
จำจ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
พ่ออย่างมาหมดนะ
สวัสดีมาเบิ่งหัว
อีเฝ้าเด้อครับ
ผูน้อยบ่พ่อนั่นเด้ผูน้อย อันนี้เด้อนั่น
ห้อยสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้เอาหัวงามมาสองตัวเนาะ
สามตัวเลยครับนี่นี่ตัวหนึ่ง
สามตัวที่เอาเอาข้างหลังเขาก่อนท่านน่ะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้หัวสาวหัววัยรุ่น
จ้ะไปรุ่นปีเดียวครับนี่ปีเดียว
ปีเดียว ว่าไปเท่าไหร่ครับห้อยน่ะ
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า ราคาราคา
สามสิบเก้าพัน
ราคาวาเนาะ
จ้าจ้าตัวนี้ก็สามสิบเก้าครับเนี่ย
รับประรับประกัน อีนางนี่ก็สามสิบเก้า
แดงบวชครับ แม่สาวครับเต็มสาวแล้วตัวนั้นปีเดียวตัวนี้สองปี
อืม ตัวนี้ฟองปีจนนั้นก็พร้อมผสมแล้ว
จ้าอันนี้หัวรอเลยครับนี่นี่หัวรอหัวรอนี่นี่หัวรอ
ส่วนตัวนอน อ๋อนี่นี่บักผู้บ่าวแล้วเนี่ย
หัวรอนี่ ไม่เบิดเบิดเมษาเนี่ยครบเจ็ดเดือนครับ
ลูก อ๋อ
ประมาณเลือดลอยครับเนี่ย
อืม
พอทับพอทับ
เขานี่เขาเป็นแต่กำเนิดหรือว่าแต่งให้เขา
ไม่ได้แต่งครับเป็น
กำเนิดเลย
ครับ
อ๋ออันนี้ว่าเท่าไหร่ห้อย
ห้องไว้สี่หมื่นห้าครับเปิดเปิดไว้ครับราคาห้องสี่หมื่นห้า
ราคาว่า อ๋อ ขอเบอร์ติดต่อครับ
ไอ้เบิร์ดติดได้ครับ
ครับ
ไอ้ศูนย์แปดสอง
ครับ
แปด สามแปดสี่หนึ่งหนึ่งห้าแปด
ครับ ห้อยอย่างครับ
พอสุทัศน์กองศรีครับ
มาจากใส่ห้อย
อยู่อำเภอหนองสองห้อง
อ๋อขอนแก่น
จ้าจ้าขอนแก่นห้อง
อ๋ออ๋อ ให้ได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อให้มันมานครับคุณพ่อ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผม
ครับครับ มาเรื่อยเยอะบ่ครับตลาดเนี่ยคือโดนๆเจ้
มาเรื่อยครับมาดูมาดูครับมาประจำครับ
อืม
แต่พาเพิ่นไอ้ถมสะพานผมมาเรื่อยๆครับ
อ๋ออ๋อครับสะพานมันเล่นสะดวกแล้วตอนนั้น
ครับครับตะกี้เพิ่นเฮ็ดไม้ก็มีแต่ตะปูผมก็เลยบ่มาแลนได้เทื่อ
อันตรายนะครับเนาะ
จ้าจ้า
ให้ได้ปล่อยนะห้อยเด้อ
จ้าจ้า
เราเอางงามมาสามตัวมื้อนะ
จ้าเดี๋ยวมางามสามสามตัวครับ
ครับ
เบิ้งเจ้า
พ่อห้อยสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้เอาหัวมาคมหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
คมหนึ่ง ลูกเขานี่เป็นบักลา พ่อยางมาใกล้ผมนะครับเป็นบักลา แม่เขานี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วนะพ่อ
ตัวเดียวครับ
อ๋อนี่ลูกแรกครับเจ้
ลูกแรก
ท้องตอนนี้ได้ครับ
บดบดได้ครับครับบดได้ครับ
ท้องว่างอยู่ติครับ
ต้องวางครับ
ของเขานี่เป็นสายหูบ่ครับเนี่ย
ครับสายหูครับ
สายหูเนาะครับเนาะ
ครับผม
พ่อรับประกันทุกจุดเนาะ
ครับ
รับประกันคาทุกคาทอน
ครับครับรับประกัน
อืม คมนี่พ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เอาผมบอกได้ห้าหมื่นนะครับ
หาหมื่นราคาว่า
ครับ
ครับถ้าพี่น้องสนใจก็ต่อรองได้
ครับผม
ขอเบอร์ติดต่อนะพ่อ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์อยู่ไหนละ
<laughs>
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หนึ่งหกศูนย์
ครับ
แปดห้าสองสี่
พ่ออย่างครับ
พ่อเตียงครับ
พ่อมาจากไสครับ
หนองบัวขาวครับ
อ๋อเอาให้ได้ปล่อยเลยนะพ่อเด้อให้มันมานครับผมของเราเป็นสายหูเด้อครับเด้อ
ครับผม
เพื่อพี่น้องมักสายหู โอ้หูยาวแท้ครับของเราอ่ะ ครับ
อ่ะ
ไม่ห้อยหวัดดีครับ
จ้า
เมื่อนี้เอาหัวมาหลายโคมอยู่เนาะครับเนาะ
วันนี้ได้มาสามสี่ตัว
อ่าเอาเอาโคมเขาดีก้อนครับเนี่ยโคมดีก้อน
อ่า
โคมนี่ลูกสาว
เป็นแม่ลูกลูกสาว
อันนี้เขาเอื้นไทยอย่างไรครับ
ไทยไงอยู่หรอก
ไทยใหญ่นะครับเนาะ
จ้า
ไทยใหญ่ลูกสาว ท้องเขาตอนนี้ได้แม่
สาวแม่กระท้องแล้ว แม่กระท้องสองเดือนกว่าแล้ว
พ่อทั้งใดลงให้เขา
ทับไว้บะมันแดงค่ะ
บามันแดงทับโต
จ้า ทับโตผสมโต
อ๋อ ครับอันนี้แม่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาสิบเก้าจ้ะ
ราคาว่า
จ้า
อ๋ออันนี้คือโคมแรกนะครับเนาะห้าสิบเก้า
จ้าจ้า
ตัวที่สองคือตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้แม่สาวป่ะครับ
ตัวนี้ว่าแม่สาวจ้ะ
แม่สาว อืม ได้อยากเดือนเนาะเนี่ยคุณแม่
มันได้ที่เข่าสองขวบแล้วละใกล้ที่ผสมแล้ว
อันนี้แม่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้สี่สิบสอง
สี่สิบสองราคาว่า ตัวนี้แม่ก็รับประกัน
กัน
ครับ
ทุกอย่าง
ครับ สี่สิบสองนะครับตัวนี้เราว่าไว้ ครับ ส่วนตัวที่สามคืออีนางนี่
นี่
แล้วตื่นจะเศร้าตีเหรอลุกดูละ อันนี้ท่านท่านได้พ่อจากเดือนน้อยเนาะ
นี เป็นสาวน้อยบ่ทันได้ถึงปีหรอกจ้ะ
ครับยังบ่สนขวบหรอกครับ
จ้ะ ว่าไว้สามสิบเก้าตัวนี้
อีหลานี่สามเก้าแต่อีหลานี่สีของงามดีเนาะ
จ้ะ
สีของงามดี ครับ ส่วนตัวที่สี่
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนจ้ะตัวนี้
อันนี้สีน้ำตาลใหม่
อืม
อันนี้เป็นไทยไงบ่ครับ
ท้องเจ็ดเดือนจ้ะไทยไง
ไทยไงอันนี้แม่ก็รับประกัน
รับประกันท้อง
อันนี้ว่าเท่าไหร่แม่
เปิดไว้สี่สิบห้าจ้ะ
สี่สิบห้าครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองเก้าสาม
ครับ
สามสี่เจ็ดหนึ่ง
ไม่ห้อยอย่างครับ
แม่นี่จ้ะแม่นี่
จากแก้งสนามนาง
จ้า
อ่าให้ได้ปล่อยแล้วเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ตัวไหนมาตัวไหนยาย บอยสาวหน่อย
สวัสดีครับ
ครับผม
เอางวงามมาตัวหนึงมื่อน่ะ
ครับขอพันครับ
พอพันอายุเขาครับ
ซีไว้ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดเนาะ
ครับ
อายุเขาครับ
สองปีกว่าครับ
ทับเป็นแล้ว
ครับได้ครับ
โอ้ทับได้แล้ว ห้อยรับประกันนะครับเนาะ
ครับรับประกันครับ
อืมครับบักเถือกแล้วมื่อน่ะครับเรา
เมื่อเช้าก็ทับตัวหนึ่งนะที่แดงเอง
อ๋อครับครับ เราบักเถือกมา
เบียร์สามขวดก็เลยทำให้เบิด
<laughs> ค่าบริการนะวะเตี้ย
ค่าบริการ
ห้อยขอเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
ศูนย์หกหก
ครับ
สองสองสองศูนย์
ว่าไว้เท่าไหร่ครับนะบักเถือกนะ
มาไปหกสิบครับ
ราคาต่อรองได้
ครับ
อืม ห้อยมาจากไสครับผม
อำเภอบัวไร่ครับ
อ๋อให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
ครับ
เราบักเถือกใหญ่มาตัวหนึ่งเด้อครับมื้อน่ะ เลือดเท่าไหร่บุ่นน่ะห้อย
เดี๋ยวพอมันก็สีไว้ศูนย์เก้าหกเนี่ย
ที่บ่แม่นแปดร้อยพุ่นบ่
เนี่ยมันเป็นไทยธรรมดานี่แหละ
โอ้บ่ถึงดอกซั่นเนาะ
ครับ
บ่ถึงบ่ถึง แต่ว่าก็หน้าตาหล่อของเราอยู่ครับ
ครับ หัวล้วนครับ
ราคาก็พอฟัง หัวนี่เป็นบ่ได้แต่งเขาหรอกเนาะ
ลาบกินด้วย
หางนี่พูดแล้วครับ แต่พูดละ เอาให้หมานนะห้อยเด้อให้หมานครับผมครับครับครับ
ครับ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 ผม อันนี้ซื้อจัมโบ้ครับเนี่ย
ครับ
ลูกพริกแดง
พ่อห้อยสวัสดีครับ เมื่อนี้เอาหัวมาตัวหนึง
ครับผม ครับ
บักบักเถิกเนาะ
ครับผม
บักเถิกนี่ซื้อว่าไหนก็ครับ
จัมโบ้ครับ
ลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกพริกแดงครับ
มีใบมีหลอดรับประกันบ่ครับ ใบหลอดยังอยู่บ่
ใบหลอดไม่ได้เก็บไว้ครับแต่ว่าอายุยี่สิบสองเดือนครับ
เตี้ย อายุยี่สิบสองเดือน
โอ้ยยี่ปีสองเดือนครับ
ปีสองเดือน สูงเท่าไหร่ครับเนี่ยความสูงเขาอ่ะ
ผมไม่ได้แทกหรอกครับ
อืม
ไม่ได้แทก
อืม พ่อห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดราคาวาเนาะ
ครับ
ราคาวา รับประกันนะครับเนาะ
ครับผม
รับประกัน อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ศูนย์สามสี่สามเจ็ดห้าเก้าครับ
ครับ ห้อยอย่างครับ
ห้อยจวบครับหนองบัวเลิง
มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ
พานางแง้วครับ
เอาทางแมวใกล้ๆนี่เนาะอ๋อ
ครับผม
แวงน้อย
ครับ
ให้ได้ปล่อยเลยนะครับเด้อให้มันหมานครับ ผู้น้องผู้ใดอยากได้บักเถือกไงไปไว้ในคอกเนาะ
ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ก็ค่อยโทรหาเราครับ ห้อยหวัดดีครับ เมื่อนี้เอางัวมาสามตัวเนาะ เอาโคมนี่ก่อน โคมนี่นี่ลูกแรกเขาเนาะ
แมนแม่ทับเลยครับ
ทับแล้วบ่ครับ
แมน
พ่อท่านไหนครับทับให้เขาอะ
ทับโตครับ
ทับตัวอ๋อ ลูกเขานี่บักผู้
แมน
อ๋อบักผู้ ห้อยเปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ยโคมนะ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าราคาวา ห้อยรับประกันนะครับเนาะ
แมน
ขาดทุกขาถอน
แมน
ครับ เอาที่นี่หนังดำที่ไหนครับ
นั่งดำยี่สิบเก้าครับ
หนังดำนี่
บ่แมนนั่งดำนี่ตัวผูดีครับ
อ๋อบักผู้ติครับ
แมนครับ
บักผู้นี่ว่าเท่าไหร่ห้อย
ยี่สิบเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพัน
นี่มาทานแล้วสิครับผมชัด นี่ชัดเห็นชัดดีครับแมน
อ๋อบักผู้บักผู้
ครับยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเออบักผู้
ผูรอดีครับ
จากเดือนบ่อายุเขาไหนครับ
มัน ง่วงมัน ปีกว่าเลยครับ
อ๋อ อ่ะขอเบอร์ติดต่อครับห้อย
เอ่อศูนย์หกสามครับ
ครับ
ห้าสองเก้า
ครับ
หกสี่เจ็ดสี่ครับ
ห้อยอย่างครับ
พี่ครับ
ห้อยผี
ครับลุงพี่
มามาจากบัวใหญ่
แมน
เอออ่ะได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อให้มันหมานครับ
ครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราเด้อครับเด้อ เราเอามาหนึ่งคมกับหนึ่งผูก
ลูกแรกนะครับ
ครับ
แม่แดง
อืม
ลูกแรก
ห้อยสวัสดีครับ
ครับผมหัวก็ขายไปเจ็ด
หัวนี่หัวแล้วก็มาหลายตัวด้วยแต่หัว
หัวมาสิบ สิบสองตัวขายไปขายไปเจ็ดตัวแล้วมั้งเนี่ย
อืมอันนี้ไม่ได้หัวนี่
ขายไปเจ็ดแปดตัวแล้ว
ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ครับหัวเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
อ่าตัวลิ้มเขานี่สามหมื่นเจ็ด
แม่ลูกสี่หมื่นห้าเอ้ยสี่หมื่นเก้า
อ่าแม่ แม่ใหญ่สี่หมื่นเก้า
ครับลูกตัวเมีย
นางแดงนี่ได้ครับ
ทั้งแดงขายเพื่อเราหาหมื่น
อ๋อนางแดงนี่เพิ่นจองแล้ว
ครับ
เรามาจากแบงค์ชาติฟาร์มแบงค์ชาติด้วยครับเด้ออยู่ไอ้โอ้นไอ้เจ้าแบงค์ชาติเนาะ
ครับ
พอพันน่ะ
ครับเนื้อสง่าฟาร์มล่ะ
ฟาร์มเนินสง่าฟาร์ม
ห้อยลืมล่ะ
อ่าเดี๋ยวมีจังหวะที่ไปเยี่ยม ครับผมเอาให้มันหมานได้ห้อยเด้อ
มีงัวเลียดน้ำเชียพร้อม
อยู่ฟาร์มมันบ่ครับ
ซื้อขายแลกเปลี่ยนพร้อมครับ
ให้บริการพ่อพันธุ์พร้อม
ครับ
พี่น้องบริสุทธิ์ใหญ่คอยโทรหาเรา เดี๋ยวผมมีจังหวะที่ไปเบิ้งไอ้พ่อพันธุ์ของน้ำกำเนาอยู่ครับ เอาขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
สองพันหนึ่งสองเก้า
ห้อยอย่างครับ
ห้อยห้อยลืมห้อยลืมเจ้าของแบงค์ชาติอ่ะ
ขอบคุณหลายครับห้อยครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ